สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของคนที่มีสถานะโสด ในช่วงเดือนเมษายน ปี 2566 ของชาวลัคนาราศีเมษ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะ Two of Pentacles The Star The Wheel Eight of Wands Six of Swords Page of Swords Temperance Eight of Cups The World Ten of Swords ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะ ตอนนี้เหมือน ความรู้สึกของคนโสดนะ คุณจะยังโสดอยู่หรือเปล่านะคะ เหมือนคุณได้ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่คุณนับถือนะคะ ขอพรให้ได้พบคนที่จริงใจ คนที่ให้ได้พบความรักก็ได้ อยากเจอความรักที่ดีๆนะคะ อยากได้ความรักที่ จริงใจ เจอคนที่เขารักนะคะ เจอคนที่เขารัก ที่ผ่านมาดูเหมือนตัวคุณก็เป็นคนมีเสน่ห์นะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เป็นคนที่ลุยๆ เปิดใจรับได้กับทุกสถานการณ์กับทุกคนที่เข้ามา มีคนมาจีบคุณ เข้ามาเยอะค่ะ มีเยอะนะ มีเยอะค่ะ มีแต่คนเข้ามาจีบคุณ ด้วยหน้าตาของคุณด้วยหน้าที่การงานของคุณด้วยนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ โดยตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ หน้าตาคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์บุคลิกดีคารมดีนะคะ เยอะค่ะ มีคนเข้ามาจีบคุณ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ตัวเลือกเยอะนะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ก็เครียด เครียดเพราะอะไร เครียดเพราะกันจะต้อง เลือกใครบางคนหรือเปล่า ไม่ต้องเลือกค่ะ ลองคุยกันไปก่อนนะคะ ลองคบกันไปดูก่อนนะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วนะคะ ซึ่งตัวคุณ จะต้องเดินไปตาม สิ่งที่ลิขิตมานะคะ เป็นโชคชะตาที่กำหนดมา ซึ่งคุณจะได้พบเจอนะ มีคนเข้ามานะคะ จนทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ อยากเจอใครที่จริงใจไหม ที่ผ่านมาคบก็ ไม่ค่อยที่จะยังไม่ถูกใจ ยังไม่ตรงสเปคแบบ 100% ซะทีเดียวนะคะ เด็กอายุน้อยมากกว่า คนนี้ก็เข้ามานะคะ เข้ามาจีบคุณ คนที่อาจจะทำตัวเหมือนเด็กก็ได้นะคะ เขาจะเข้ามาจีบคุณ แต่ด้วย อารมณ์ด้วยวุฒิภาวะด้วยความเป็นเด็กก็อาจจะมีงอนๆหน่อย อาจจะใช้อารมณ์หน่อยนะคะ ดูก็ ก็เป็นความรักที่มันใสๆที่มันสดใสนะคะ อาจจะเอาแต่ใจนิดๆนะคะ Temperance คุณอาจจะได้รับการปรับเปลี่ยนในเรื่องของความรู้สึกโยกย้ายก็ได้นะคะ หรือจะต้องปรับตัวในความสัมพันธ์ครั้งนี้ทั้งตัวคุณและก็คนรัก แต่จะยังมีคนเข้ามานะ ก็มีคนเข้ามาจีบคุณอยู่เรื่อยๆนะคะ มาพร้อม ความรู้สึกที่จริงใจ ที่พร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะ The World ก็เข้ามาเป็นความสุขความสมหวังสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆนะคะ เป็น ความสุขที่ เหมือนคุณรอคอย อยากจะได้พบ อยากจะได้เจอ ต้องการ ขอได้ไหมช่วงนี้ประมาณนั้นนะคะ ขอให้ได้เจอรักแท้ ใครสักคนก็ได้ ไม่ต้องมีมากคนรักนะคะ เพียงแต่1 ใน 5 1 ใน 6 1 ใน 10 คนที่เข้ามาขอให้เจอแค่คนเดียวที่เป็นคนที่ใช่ที่จะเข้ามา ดูแลหัวใจคุณ ไม่ใช่มาเพื่อแบบส่วนมากจะเจอคนที่ ไม่ค่อยจริงใจสักเท่าไหร่ ก็เลยทำให้คุณเครียด แต่มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เหมือนมันเป็นวัฏจักร มันเป็นกงล้อ มันเป็นโชคชะตาที่คุณจะได้พบเจอแบบนั้น สุดท้ายแล้วคุณก็ยังอยู่คนเดียวนะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ตอนนี้คุณก็ยังอยู่คนเดียว คุณก็ยังรออยู่นะคะ คุณก็ยังรอ เป็นโสดต่อไปค่ะ ไม่เป็นไร ถ้าความรักถ้ามันยังไม่ใช่ ยังไม่เจอคนที่จริงใจก็รักตัวเอง ดูแลตัวเอง ให้คุณค่าตัวเองนะคะ ให้มากที่สุด รักตัวเองให้มาก เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเอง พลังงานสิ่งดีๆ มันจะดึงดูดสิ่ง คนดีๆเข้ามาหาคุณ โดยที่คุณไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวคุณจะเหนื่อย เหนื่อยเปล่าในการค้นหาใครสักคน ถ้ามันถึงกำหนด มันถึงระยะเวลาที่จะต้องมีคู่ แล้วคู่คนที่ใช่ คนที่ดีนะคะ ขอให้ช่วงนี้คุณรักตัวเอง ดูแลตัวเองก่อนนะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะมันเป็นวัฏจักร เหมือนมันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วว่า ลิขิตไว้แล้วแหละ ว่าตัวคุณจะต้องพบเจอแบบเนี้ยนะคะ ดูแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้นะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้อีกนะ อยากจะบอกอะไรไหม Seven of Swords King of Cups The Emperor เหนื่อยนะ บางทีในความสัมพันธ์นะคะ เป็นความรักที่บางทีมันเปิดเผยไม่ได้ เป็นความรักที่ต้องซ่อน ที่ต้องหนี ที่ต้องหลบอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ ในความสัมพันธ์ เป็นคนที่เข้ามา เป็นคนที่แอบส่อง แอบมองคุณอยู่ห่างๆก็ได้นะคะ มีใครบางคนที่แอบส่อง แอบมองคุณดูอยู่ห่างๆ จะเข้ามาแต่ก็ยังไม่ชัดเจน เหมือนมันมีอะไรติดบางอย่างกับตัวเขาที่เขาไม่สามารถที่จะรักคุณ ไม่สามารถที่จะเปิดตัวกับคุณได้อย่างเต็มร้อยนะคะ หรืออีกใครบางคนก็ด้วยหน้าที่ด้วยยศด้วยตำแหน่งเขาที่มีแบบสูงเกินไป เจ้าของธุรกิจกิจการมีตำแหน่งมีหน้าที่นะคะ เขามีตัวเลือกเยอะ อาจจะเจ้าชู้ด้วย ดูอบอุ่นดูนิ่งๆ ดูเป็นผู้นำนะคะ เพราะฉะนั้นคนนี้ความจริงใจก็คงไม่เต็มที่ที่จะมอบให้คุณ ขอเพิ่มให้อีกนะ คุณจะเจอไหมคนรัก แล้วคนรักเขาเป็นใคร จะมีไหม ถามให้เลยนะคะ แต่ดูจากหน้าไพ่ก็มี แต่มันยังไม่ใช่ แล้วจะเป็นยังไงต่อเนาะ อ่ะ ขอดูคนรักให้นะคะ คนรัก Two of Cups Eight of Cups King of Pentacles จะได้เจอนะ คู่นะ จะได้เจอคู่ เจอคนที่ใช่นะคะ ให้มองคนที่มีอายุเยอะมากกว่าคุณนะ คนที่อายุเยอะมากกว่าคุณนะคะ คนที่มี ตำแหน่งหน้าที่การงาน คนที่เขาดูมีเสน่ห์ เสน่ห์ตรงรอยยิ้ม เป็นคนที่อัธยาศัยดี เป็นคนที่จริงใจนะคะ คนนี้เขาจะมาดูแลคุณ มาช่วยเหลือคุณ นะคะ แต่บางทีคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ ช่วงแรกๆนะคะ คุณอาจจะไม่ชอบเขาก็ได้ แต่เขาคนนี้เหมือนเขาจริงใจนะ คนที่อายุเยอะมากกว่านะคะ เขาจะมาช่วยคุณ เป็นคู่คุณ Two of Cups เป็นความรู้สึกดีๆ เป็นความรู้สึกห่วงใยที่จะพร้อมจับมือไปด้วยกันทั้งตัวคุณและตัวเขา แต่คุณอาจจะว่าไม่ถูกใจไม่ตรงสเปคคุณก็ได้ นะคะ <laughs> ชาวลัคนาราศีเมษ เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆต่อไปนะคะ อย่ายอมแพ้ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ